พอดีได้กาแฟนะครับกาแฟร้อนนะครับของพันธุ์ไทยแต่ว่าเคสนี้ก็คือเป็นกาแฟร้อนแล้วก็กาแฟเย็นนะครับเขาใส่มาในถุงเดียวกัน นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีในการ จัดของในกระเป๋ากันดีกว่านะครับว่าเราจะขนส่งกาแฟร้อน ของพันธุ์ไทยเนี่ย ไป ส่งถึงมือลูกค้ายังไงไม่ให้หก นะครับจะไปดูกัน หรือให้หกน้อยที่สุดเนาะเพราะว่ามันเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ เนี่ยครับอันนี้เขาแปะมาให้แล้วส่วนหนึ่งนะครับแปะสกอตเทป นะครับแปะมาอย่างนี้แล้วส่วนหนึ่งแล้วก็ จริงๆอ่ะถ้ามันมีอะไรกดอยู่ข้างบนด้วยอ่ะก็จะดี นะครับเพราะว่าเคสเนี้ย อาจจะต้องเอา ไอ้ขนมเนี่ยออกไปข้างนอกก่อน นะครับแล้วก็ทำการ ห้อยนะครับอย่างนี้ นะครับ อันเนี้ยมันก็ทำการให้มันรัดกุมก็คือมันมีขวดนี้อยู่นะครับเพื่อไม่ให้แก้วอ่ะ มันโยกเยกนะครับ แล้วเราต้องทำการรัดตัวนี้ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เราหาอะไรหนีบ นี่นะครับหาอะไรหนีบแบบนี้นะครับ หนึ่งข้างล่างมันก็จะลอยนะครับจากพื้นขึ้นมา แล้วก็เรื่องกระเป๋าเราก็สำคัญนะครับ ตั้งขาตั้งก่อนนะครับกระเป๋าเราสำคัญมาก อย่าให้โยกเยกจนเกินไปนะครับแล้วก็การขับขี่ก็สำคัญ นะครับพยายามไปอย่างช้าๆเจอลูกหน้าให้หยอดนะครับเจอหลุมให้ระวังนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันข้างหน้านะครับ และ เราจะเข้าสู่ ด่านแบบฮาร์โหดนะครับก็ไม่โหดเท่าไหร่หรอกก็คือ ตัวของรางรถไฟ นะครับเห็นไหมเจอพื้นที่ที่แบบ เป็นในเนี่ยเราก็ทำการหยอดนิดนึง นะครับ ถ้า มันดูรถข้างหลังมาเราก็ใช้สัญญาณมือ นะครับนิดนึงนะครับ ในการให้บอกให้เขารู้ว่าเรา ขอ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านะครับว่า กาแฟเราจะหกไหม ก็ถือว่า นิดหนึ่งนิดหนึ่งนะครับไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าเขาปิดสกอตเทปมาที่ตัวของ ไอ้นี่แล้วนะครับที่รูมาเรียบร้อยแล้วโอเคงั้นปลอดภัยดีนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามให้ด้วยกด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ